ครับนี่เป็นการทำกระทงรอบสองนะครับ เพราะรอบแรกทำแล้ว ไม่ถูกใจ ทำแล้ว มันมีเกิดการเสียหายเนื่องจาก ผมเป็นคน ช่วยประกอบ ผลออกมาไม่สวยไม่ดีครับนี่นางลงมือทำเองเลยคนเดียวเลย ครับเทปนี้เป็นเทปฝีมือนางคนเดียวเลย โดยการศึกษามาแล้ว ศึกษามาจาก YouTube ในขั้นตอนการทำและรูปแบบ ก็ปล่อยให้ทำไปครับแล้วก็ เดี๋ยวดูกันว่า ชุดนี้ ผลต่างที่ได้รับผลลัพธ์ ที่แตกต่าง จากชุดแรก จะออกมาสวยเพียงใด นี่ซื้อใหม่เลยนะครับซื้อใหม่ชุดเลยไอ้วัตถุดิบ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกันมาเลย